มาหาหญิง ขึ้นกล้องแหน่เอื้อยครับ <laughs> เอื้อยอยากอายแหมอย่าขึ้นกล้องนำเอื้อยเถาะ เอื้อยอยากอายเว้า เศรษฐกิจไม่ดีบางทีมันอยู่ลำบาก สวัสดีค่ะ ไปบ่ครับนะฮะ <laughs> ใจเย็นใจเย็นพ่อลุงต้น อีห่าแอบมันแฮ่งอันนี้อยู่ บ่ได้บ่ได้อย่าสะกิด เดี๋ยวเครื่องสิติดไว สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก รอเปิดแอปก็บ่ฮอดห้องจักเทื่อ เลิกงานอยู่นี่ลีลาคัก เตยคือน่ารักแท้ขอบคุณนะคะ ย้านหยังล่ะครับ เราต้องเจอกันสักวันนะ คุณพ่อลุงต้น บ่ได้เจอโดนเราอยากเจอคือกันล่ะ จ้า สิได้รู้ว่าความบรรลัยมันมีอยู่จริง บ่มีเด้เมาแล้วนั่งอยู่บ่เอื้อย <laughs> อิหยังดี กับแกล้มเป็นหยังดี บ่ทันเซาไลฟ์อีก <laughs> บ่สาวร้อยเอ็ด เซาไลฟ์ไปแล้วช่วงหนึ่ง ช่วง5 โมงแลง หัวแต่มาขึ้นไลฟ์อีก มารอดูคนเก่งของพี่ตุ๊กไหม <laughs> ใครคือคนเก่งอ่ะ มันบอกว่าวันที่13มันอยู่อย่างเงี้ยพี่ตุ๊ก ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ บอกว่าไปไอ้ลุงพนันอะไร เบียร์เขาไว้2 ลัง กับพี่ปุ่ม หากินเอื่อยได้บ่ครับ มารอดูคนเก่งของพี่ตุ๊กไหม ปีใหม่กลับบ้านบ่บ่ได้กลับเฮ็ดงาน มันเริ่มดราม่าอีกแล้วมันเริ่มดราม่าอีกแล้ว เรื่องนี้ล่ะพนันกับกุ๊กใช่ไหม เอาอีกแล้ว มันบอกว่าตอนแรกหนูชวนมันใช่ไหมวันที่14เพราะว่างานวันเกิดหนู แล้วมันบอกว่า13ด้วยไหมล่ะ13ไปเบียร์วุ้นไหมล่ะเอาอีกแล้ว รับงานอีกแล้ว เออว่าแล้ว14ก็เจอกันไม่ได้หรอ นะไม่ได้กูไปพนันเบียร์กับเขาไว้อีกแล้ว เอาอีกแล้ว งานนี้จะจบแบบศพสวยหรือเปล่า กินข้าวหรือยังครับยังไม่กินเลยค่ะ ก็คือให้เขามาเบียร์วุ้นน่าจะประมาณนั้นไหม เพราะว่ามันชวนหนูไปเบียร์วุ้นนะวันที่13หนูก็เลยบอกว่ากลัวเลิกงานดึกเนาะแล้วทำไมถึงไม่เจอวันที่14เลย ก็จะนัดกันไปทำบุญอยู่ หลังหนูก็บอกว่ามันไปพนันกับพี่ปูไว้ เอาอีกแล้วรับบทไปแบบเบียร์วุ้นอีกแล้ว ไม่รู้งานเอื้อยไปหยุดปะครับ แล้ว14ก็ขับรถนั่นแหละประเด็นนะและ14ก็ต้องขับรถอีก ชวนมันไปทำบุญที่ปทุมไง ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ พูดกับแบบนี้เมื่อยปากมากเลยนะ ก็ว่าไปด้วยกัน14แต่ถ้า13ดื่มไม่น่าจะรอด นั่นแหละ ยังไม่ได้รับปากมันนะว่าวันที่13นะจะไป เพราะว่าแค่บอกมันนัดกับมันนะวันที่14ว่าจะไปทำบุญ บอกตาจีบเอื่อยแต่ว่าขับ ปากตา หมายถึงจากของคนหวานบอกตั้งใจไป14ใช่ตั้งใจไป14ไงมันก็ยังจะมา13 13มาเมาอีก เดี๋ยวต้องจัดการมันกับมันคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง แมวยังครับ <laughs> ขอบคุณหัวใจส้มค่ะยังไม่แมวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อุ้ยสวัสดีค่ะ คุณบังอาร์ตมาอีกแล้ว มาดูทั้งสองไลฟ์เลยนะ ฝากข้อจอข้อใจให้หน่อยนะคะ เหงาบอกเป็นมูแน มือหยุดว่าได้ไปใส่ดอก นั่งกินเหล้าอยู่ห้องเมาอีกคือเก่า ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ งามครับ ฝากขอจอให้ในเด้อ เธอจะหลอกได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ เหนื่อยจนได้เมา เมาเฮ้ยเหนื่อยจนได้เมาบ่ครับ หึ บ่เมื่อยบ่เมื่อยกับเมาคือเก่านั่นล่ะ สวัสดีค่ะ